สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแกงส้มน้ำเต้าอ่อนนะครับ เพื่อนๆใครเคยลองทานเมนูนี้กันบ้างบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นเครื่องแกงกันเลยครับ ก็มีกระเทียมกระชายหอมแดง แล้วก็เป็นกะปิครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพริกเม็ดใหญ่นะครับอ่าเราก็นำอ่ามาแช่น้ำครับ ขั้นตอนในการแช่น้ำนะครับ เพื่อนๆก็ตัดออกครึ่งหนึ่งแล้วก็นำเม็ดออกด้วยนะครับ แช่จนพริกของเราเนี่ยนิ่มเลยครับผมก็จะใช้พริกอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เม็ดนะครับ ในส่วนของเนื้อปลา วันนี้ผมจะใช้เป็นปลากระป๋องครับ ง่ายๆเลยใช้อยู่ที่หนึ่งกระป๋อง ตามด้วยน้ำเต้าอ่อนนะครับผมจะใช้อยู่ที่สี่ลูก ต่อไปนะครับก็จะเพิ่มสีสันด้วยถั่วฝักยาว อ่า เพิ่มเข้าไปครับ ต่อไปก็จะเป็นมะขามเปียกนะครับ ในส่วนของมะขามเปียกเนี่ยก็จะใช้เป็นการปรุงรสชาติครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มหั่นเตรียมวัตถุดิบกันได้เลยนะครับ ก็นำน้ำเต้าอ่อนเนี่ยมาปอกเปลือกแบบนี้ครับ ปอก อ่า ผมจะปอกให้ดูก่อนนะครับ หนึ่งลูกนะฮะ นี่เลยนะครับ ก็ใช้มีดสองคมนะครับ ปอกจากนั้นนะครับ เราก็นำมาผ่าหนึ่งส่วนสี่นะครับ แล้วก็แบ่งอีกทีหนึ่งเนาะ เพื่อนๆสามารถดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ อ่า หนึ่งส่วนสี่ครับเพื่อนๆ พอเราแบ่งเสร็จแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาเฉือนนะครับ ตรงกลางออกนะฮะ ในส่วนของเม็ดมันนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ น้ำเต้าอ่อนเนี่ยถุงนี้จะมี สี่ถึงห้า ลูกนะครับ เพื่อนๆผมก็ซื้อมาในราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับ หั่นเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องแกงกันครับ นำพริกที่เราแช่นะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยหอมแดง กระชาย กระเทียมนะครับ แล้วก็ตามด้วยกะปิ อ่า แล้วก็เติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยครับ จากนั้นเราก็ปั่นเลย สำหรับวันนี้ผมใช้เป็นการปั่นนะครับ เพื่อนๆที่ไม่มีเครื่องปั่นเนี่ย เราก็สามารถตำได้นะครับ อ่า ตำได้เลย ก็นำเครื่องที่เราเตรียมไว้ แต่เพื่อนๆไม่ต้องใส่น้ำลงไปนะ นะครับ แล้วก็ อ่า ปะ เอ่อ ตำครับ ตำเครื่องแกงให้ละเอียดนะครับ เหมือนเราปั่นแบบนี้เลยครับ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย ปลากระป๋องครับ สำหรับเพื่อนๆที่ตำนะครับ ตำเครื่องแกงละเอียดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ใส่ปลากระป๋องลงไปตำได้เลยนะครับ พอทุกอย่างปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เทลงไปใน หม้อนะครับ ที่เราจะเตรียมทำต้มแกงส้มนะครับ จากนั้นนะครับ เติมน้ำลงไปอีกสักเล็กน้อย ในแก้วที่เราใช้ปั่นพริกแกงเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆใส่น้ำลงไปสักเล็กน้อย แล้วก็ กลัวๆให้ส่วนของพริกแกงเนี่ยมัน ออกมาให้หมดนะครับ อ่า แล้วก็ตั้งแก๊สได้เลยนะครับ อ่า เมื่อน้ำเริ่มร้อนขึ้นแล้วเนี่ย ก็ใส่เป็น น้ำเต้าลงไปครับ แล้วก็ถั่วฝักยาว อ่า ถ้าเกิดน้ำมันน้อยไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเติมได้อีกนะครับ เติมลงไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราค่อยดูตอนที่น้ำมันเดือดขึ้นมานะครับ ว่าน้ำเต้าเนี่ยมันจะคายน้ำเพิ่มเติมไหมนะครับ ถ้าเกิดมันยังน้อยไปเพื่อนๆก็สามารถเติมได้อีกครับ อ่า นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าก็โอเคแล้วนะครับ สำหรับน้ำ อ่า น้ำ น้ำแกงส้มของเรา เรามาปรุงรสชาติกันเลย อย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลตัดรสสักเล็กน้อยด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากใส่ผงชูผงปรุงสามารถใส่ได้เลย ในขั้นตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็ปรุงไปชิมไปด้วยนะครับ ใครอยากได้รสชาติแบบไหนนะครับ เราสามารถ อ่า ปรุงได้ตามรสชาติของเราเลยนะ นะครับ อ่ะ นะฮะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รสชาติเข้าที่แล้วก็ลงตัวดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆคนไหนอยากจะทอดเป็นไข่เจียวเพิ่ม หรือว่าทอดเป็นปลาทอดทานคู่กับแกงส้มนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะ แกงส้มในวันนี้ก็จะไม่มีเนื้อปลาเป็นชิ้นๆนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนใช้เป็นเนื้อปลาอื่นๆเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถหั่นเป็นเนื้อปลาชิ้นๆใส่ได้นะ นะครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูแกงส้มน้ำเต้าอ่อนของเราในวันนี้นะครับ ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ วันนี้ก็เป็นสูตรแบบเข้มข้นเลย เพื่อนๆก็สามารถลองไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ